สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะฮะกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปะวะโรนะครับนำเสนอเพื่อนสมาชิกนะครับ วันนี้ก็ จุดเด่นก็ต้องเป็นนี่ครับเหรียญนี้ครับเหรียญ เสาห้านะครับเนื้อเงิน เลี่ยม กรอบนะครับร้านพี่ไทยนะครับ เลี่ยมกรอบร้านพี่ไทย แต่ว่าเหรียญนี้ก็จะเปื้อนเปื้อนหมึกหน่อยนะครับ เปื้อนหมึกนิดนึง นะครับ <coughs> ใน งานประกวดเขาถือว่าเป็นเหรียญที่มีตำหนินะครับแต่ว่าตำหนิแบบนี้ผมเชื่อได้ว่าทุก ท่านก็คง ปรารถนานะครับอยากจะได้เหรียญนี้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเปิดด้วยเหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญเสาห้า เนื้อเงินนะครับ เหรียญเสาห้าเนื้อเงิน มาชมกันครับ นะเหรียญเสาห้าเนื้อเงินโอ้โห number นี่ก็ สุดๆจริงๆนะฮะ3377โอ้โห เขาเรียกว่าเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเลยนะครับเลขสวยเลขโอ้โหงดงามมากนะครับเหรียญเสาห้านะครับวาระการสร้างคือวันเสาร์ นะที่5เดือนพฤษภาคมนะครับปี 2555 นั่นเองนะครับส่วน เหรียญ นี้นะครับก็ได้นะครับมาห่มจีวรนะครับห่มจีวรก็เป็น จีวรเนื้อทองคำนะครับเนี่ย นะครับฝังเพชร2เม็ดที่ตานะครับแล้วก็นี่คือลายลักษณะการแกะอย่างนี้คือร้านพี่ไทยนั่นเองนะครับร้านใน วงการพระเครื่องที่ได้รับการยอมรับว่าร้านนี้นี่สุดยอดจริงๆในการแกะนะครับการทำตลับการทำกรอบนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ ค่ากรอบนี่ก็ต้องว่ากันนู่นนะฮะเกือบ 30,000 นะฮะเฉพาะค่ากรอบอย่างเดียวนะครับส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับก็ติดแผ่น ใหญ่ๆมาแผ่นหนึ่งก็คือจีวรนะฮะเศษจีวร แล้วก็จะมี นะเกศาหลวงปู่เนี่ยครับ เกศาของหลวงปู่อยู่ ด้านหลังนะครับเหรียญนี้ก็บอกไว้เลยว่าครบเครื่องจริงๆนะครับ ดูด้านหน้าก่อนครับด้านหน้า นะก็ เขาเรียกว่าเต็มมาเต็มเปี่ยมเลยนะครับพระแผ้วปะวะโรแล้วก็พินทุ3จุดตรงนี้นะครับครบเครื่องแล้วองค์นี้ผมบอกไว้เลยว่าครบเครื่องมากนะครับครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับ นะเหรียญนี่ก็เป็นเหรียญที่โอ้โหสุดๆจริงๆเสาห้านี่เหรียญมหาอุดโอ้โห สุดๆนะครับ number สวยทุกอย่างผมบอกไว้เลยว่าเหรียญนี้ลงตัวที่สุดแล้ว นะครับเหรียญนี้ต้องบอกว่าลงตัวที่สุดแล้วนะครับงานกรอบก็สุดๆนะครับงานเลี่ยมนี่บอกไว้เลยว่าทองต้องบอกไว้เลยว่าหนา นะครับ10 กรัมขึ้นนะครับทำไมล่ะฮะยกซุ้มหัวสิงแถมนี่ฮะ นะมี การแกะเนี่ยดูเนี่ยนะฮะเนื้อทองนี่โอ้โห สุดๆครับอันนี้นะครับค่ากรอบนี่ประมาณ 30,000 ครับ ส่วนค่าเหรียญเนี่ยถ้าเป็นพระเปล่าๆต้องว่ากันนู่นนะฮะ 35,000 อัพแหละผมบอกไว้เลยเหรียญนี้นะครับหมายถึงว่าเฉพาะพระ นะครับเนื้อเงินปกติก็ 20,000 แล้วนะครับถ้ามีมาเต็มสูบอย่างนี้นะต้องบวกไปอีก นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมเปิดให้เพื่อนสมาชิกนะครับในราคานะครับ 60,000 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับเนื้อเงินเหรียญนี้เลี่ยมทองเหรียญนี้นะครับ 60,000 บาทครับ นะครับ 60,000 บาท ต่อไปฮะเป็นเนื้อเงินนะครับเลี่ยมกรอบเงินร้านพี่ไทยแต่เป็นกรอบแบบตลับสามารถที่จะแกะออกมาได้นะครับ นะครับ number 2702นะฮะ2702นะครับผิวใสๆอย่างนี้นะครับ นะค่าตลับนี่ 2,000 บาทนะครับค่าตลับนี่ 2,000 บาท นะครับค่าเหรียญเสาห้าอีก 20,000 นะครับเหรียญนี้เปิดไปที่ 22,000 บาทนะครับ 22,000 บาท ต่อไปฮะ เป็นเนื้อเงินอีก1เหรียญนะ number 2731นะครับ2731นะครับเลี่ยมตลับเหมือนกันนะเลี่ยมแบบตลับเหมือนกันผิวใสๆนะครับ ผิวใสๆเลย ราคาเท่ากันครับ 22,000 บาทนะครับ 22,000 บาทแล้วก็มีเนื้อนวะนะครับนวะนี่ผมก็ มี2เหรียญเท่านั้นนะ number 3245อันนี้ก็เปิดไปที่ 12,000 บาทนะครับ เปิดไปที่องค์ละ 12,000 บาทมี2เหรียญแค่นั้นนะครับนี่ครับ อันนี้ number 3962นะครับ3962นี่ครับ เนื้อนวะนะครับ วันนี้ไม่มีเนื้อฝาบาทมาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนะครับไม่มีเนื้อฝาบาทนะครับมีแต่เนื้อทองแดงเลี่ยมพลาสติกนะแต่ว่าคัดผิวสวยจมูกสวย เหรียญสวยนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกเลยอันนี้เป็นพระที่ผมคัดนะ คัดไว้แล้วก็เลี่ยมเก็บไว้เลยนะครับเนื้อทองแดงนี้จะเปิดองค์ละ 5,000 บาทนะครับเนื้อทองแดงเปิดไว้ที่องค์ละ 5,000 บาท นะครับสำหรับเหรียญเสาห้านะครับ กับเหรียญเสาห้า วาระดีนะครับ มหาอุดหยุดลูกปืนมีการทดสอบพุทธคุณนะครับด้วยปืน.38นะครับนี่ครับ นะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเหรียญรุ่นนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับกับผมอาจารย์ป๊อปมอ เกษตรกำแพงแสนนะครับ